สวัสดีครับผมนายวัชรพงศ์ บุญทวี รหัสนักศึกษา 5501001611051 นะครับ สำหรับครั้งนี้นะครับจะมาทำเฟืองล้อจักรยานครับผม ก็ ไปที่ Front View นะครับ ก็เลือก Circle มาซ้อนกัน2วงนะครับ วงแรกเนี่ยจะมี diameter 140ส่วนวงนี้นะครับ 20จากนั้นนะครับให้เอา center line มา สร้างขึ้นไปแบบ แนวตั้งแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้สี่เหลี่ยม มาทับที่ center ที่เรา วาดไว้นะครับ ก็กำหนดขนาด ตรงนี้ให้เป็น 10 ครับ แล้วก็จากข้างบนมาถึง origin นะครับ 15 นะครับ จากนั้นนะครับให้ใช้คำสั่ง trim power trim นะครับ ตัดเส้นที่ไม่ต้องการทิ้งนะครับก็คือเส้นนี้ครับ แบบนี้นะครับ โอเค จากนั้นนะครับ extrude ครับ extrude ความลึก 3 นะครับ แล้วก็ chamfer นะครับ จะทำการ chamfer ขอบนะครับ chamfer ตรงนี้นะครับจะเป็น3ครับ ส่วนตรงนี้ 10 นะครับ โอเค อาจจะต้องทำทีละอันนะครับ จะทำตรงนี้ก่อน chamfer 3 มิล 10 ดีกรี โอเค และอันนี้นะครับอีกฝั่งหนึ่ง ก็เลือก ครับให้แล้วครับ จากนั้นให้เรากด Ctrl 1ไปที่ Front View นะครับ หลังจากนั้นก็ ผมจะสร้างวงกลมขึ้นมาอีกนะครับ สร้างที่จุด บนสุดเลยนะครับจุดยอดของวงกลมใหญ่นะครับ กับ เลื่อนลงมาเล็กน้อยนะครับ วงล่างนี่จะมี diameter 6 มิลลิเมตรนะครับส่วนข้างบนเนี่ยจะมี 10 ครับ แล้วก็ จากนี้มัน origin นะครับ 45 ฮะ แล้วผมก็จะ extrude cut extrude cut ทะลุเลยนะครับทะลุ โอเค จะได้แบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ เราจะสร้างแกนอ้างอิงชั่วคราวนะครับคืออันนี้ฮะ จะสังเกตว่าจะมี แกนเล็กๆนะครับอยู่ตรงนี้ฮะเนี่ยครับ ผมจะสร้างเพื่อทำการCircular pattern นะครับเพื่อจะทำวงนี้รอบวงกลมใหญ่เลยนะครับ ก็จะกลายเป็นฟันเฟืองนะครับ โอเค ก็ใช้คำสั่งนี้เลยนะครับ ก็เลือกที่ origin กับ extrude นะครับมาก็จะเป็นแบบนี้ฮะ ก็กดตกลง นี่นะครับ ง่ายมาก เสร็จเรียบร้อยครับ ก็แล้วแต่เราครับว่าจะนะกำหนด material นะ กำหนด material Steel แล้วกันนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเฟืองล้อจักรยาน